วันนี้ลูกค้าเอาเพลาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กมาให้เปลี่ยนนะครับ เนื่องจากแกนมันสึกนะครับ อันดับแรกนะครับต้องถอด ลูกมูเล่ตัวเล็กออกก่อนนะครับ โดยใช้ เหล็ก ตีตรงจุดข้างๆแกนนะครับผม ทำไมต้องใช้เหล็กตีนะครับ เพราะว่าตัวสามขามันจะจับยากนะครับ ดู มันเป็นมุมที่แคบนะครับผม ต้องเคาะนะครับ เคาะเรื่อยๆนะครับ หมุนแล้วก็เคาะเรื่อยๆนะครับ อันนี้เริ่มออกแล้วนะครับผม หมุนสลับแล้วก็เคาะไปเรื่อยๆ ครับผม ออกแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ตัวสามขานะครับในการจับ ตัวนี้จะเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับ ในการถอดก็จะง่ายครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ในกรณีที่ มูเล่ตัวนี้ไม่เคยถอด เวลาเราใช้ตัว ไฮดรอลิกตัวนี้งัดขึ้นมา ถ้ามันแน่นเกินนะครับ อาจจะทำให้แตกนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็ งัดครั้งแรกก็สามารถ หลุดมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้โอเคครับผม